ก็ยังอยู่ในเรื่องของ Plug-in Amp Effect Guitar ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงคลีนนะ อันนี้คือเสียงคลีนนะครับ Bright เปิด Bright ขึ้นมา ผมรู้สึกว่ามันยังอัดอั้นอยู่นิดนึงไหนผมปล่อยกลางขึ้นมาดิ โอเค ปรับแต่งที่ตัวเว็บนี้เลย ผมยังเปิดคอมเพรสเซอร์ไว้อยู่นะเนี่ย เปิดปล่อยคอมเพรสเซอร์ออกมาอีกนิดนึง Smooth เป็นป่องๆ อาจจะเป็นที่ตัวกีตาร์ก็ได้นะ ฮะ โอเค Reverb ไหนปล่อยตัวนี้ ค่อนข้างที่ออก acoustic high cut เหรอตัวนี้ ป่องๆนิดนึง เปิด delay หน่อยสิ อันนี้คือเสียงคลีนนะ กลับไปที่ EQ สิ เปิดใหม่ อาจจะเพิ่มย่านที่มันขาดหายไป เสียงแหลมมัน เสียงแหลมที่ของผมมันหายไปนะ มันรู้สึกป่อง อันนี้เพิ่มย่านกลาง ป่องเลย นะฮะ นะฮะโอเค นะครับ คุณสามารถเพิ่มย่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพิ่ม ปิด ตัวนี้ก่อนแล้วกัน อะคูสติกตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะ แฟลตย่านเสียงกลางแหลม ใครยังไม่ได้ตั้งสายนะครับลองตั้งดู นะครับสรุปง่ายๆก็คือแอมตู้นี้นะครับก็คือ เสียงคลีนนะครับ นะฮะ อันนี้ธรรมดาโหมดธรรมดานะ เสียงอย่างดีเลยนะครับกีตาร์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือ เป็นกีตาร์ Telecaster นะฮะ Fender นะครับของ Japan นะฮะไหนลองดู preset ดิ อ๋อ มายังตู้ที่2เลย รีวิวใน part ที่3แล้วกัน